สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวลูก
เหวยมิสแกรนด์สมุทรสงครามค่ะ
คร
กับคอันเซ็ปต์ชุดวันนี้
บ
วันนี้เป็นลิ้นจี่จ้า ลิ้นจี่หวานหวานๆอมเปรี้ยว ใช่ เป็นตัวตนของหนูเอง วันนี้เป็นเป็นผลไม้ของจังหวัดนะคะสมุทรสงคราม
อืม
ใช่ดูออกไหมว่ามันคือคืออะไร
ดูแล้วน่าจะไม่หนักไม่หนักไหม
ไม่หนักค่ะ ไม่หนักได้อยู่ แต่มันจะแบบ
นุ่มๆไหมลงแบบยก
นุ่มๆ แต่ว่าร้อนมากข้างใน แล้วก็แบบมันเคลื่อนมือไม่ค่อยได้ มันได้แค่นี้
นึกว่า หงายตัวลงไม่ไม่เจ็บหลังหรอ
ไม่ไม่เจ็บได้อยู่ คือเขาทำ support มาอย่างดี
ดูเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเบาะเหมือนโซฟาเหมือนกันเนาะ
ไม่อันนี้มันเป็นหนังค่ะ
เป็นหนัง
ใช่ทำจากหนัง ใช่ อันนี้เป็นเป็นเปลือกแล้วก็หนูเป็นลิ้นจี่ เป็นเนื้อลิ้นจี่ข้างใน
การเตรียมการของชุดนี้นานไหมลูก
ก็ค่อนข้างนานนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น ทีม พี ดี ทำเองกันหมดเลยค่ะ ไม่ได้ให้ร้านทำก็คือปัก จริงๆมีกระโปรงมีบาร์ด้วยแต่เป็นลูกปัดหมดเลยแต่หนูถอดไปแล้ว เพราะเมื่อกี้ข้างในเขาบอกว่าให้รีบถอดแล้วรีบกลับหนูก็เลยแบบ เออ
นี่ก็เลยยัง
แล้วพอออกมาข้างหน้าใช
ยังคงด้าน่นอกไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือชุดทำละเอียดมาก ก็คืออยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับโชว์นะคะ หนูทำไปเต็มที่มากวันนี้ไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้ล้มเหมือนรอบที่ชุดว่ายน้ำ
มีมีเรื่องอะไรจะบอกไหมเห็นบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่ามีมีเรื่องดราม่าของเราคือยังไงนะ
ใช่หนู ไม่เชิงดราม่าหรอกแต่หนูก็คือทุกครั้งเวลามี อีเวนต์หรืองานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งหนูจบการประกวดเสร็จหนูก็จะแบบมา ออกมายืนรอสัมภาษณ์สื่อส่วนมากก็จะไม่มีสื่อเข้ามาสัมภาษณ์หนู มันมีนางงามหลายคนนะคะ ที่แบบยังไม่มีแสงใช่หนูก็อยากจะอ้อนวอนขอร้องพี่ๆนะคะ ที่แบบเป็นสื่อแล้วแบบ เออช่วยสัมภาษณ์ตัวไม่เต็งบ้างก็ได้ หนูก็เป็นนางงามนอกกระแสแต่ก็อยากอยากมีแสงบ้าง <laughs> ใช่
แล้วก็แล้วแล้วเราแบบว่าได้ผ่านมาเราได้มีด้อมหรือคุยกับแฟนๆยังไงบ้าง
ก็ ใช่หนูมีด้อมค่ะมีด้อมแต่ว่าด้อมหนูอะคนน้อยมากร้อยหกสิบกว่าคนเองใช่เพิ่งจะมาเพิ่งจะเข้ามากันใช่หนูมีสักพักแล้ว
ไลฟ์สดบ้างไหม
แต่ว่าไม่มีคนเข้าเลยใช่
ชวนเชิญได้นะเป็นยังไง
ก็ เอ่อ ไอ จี กับ TikTok ของหนูนะคะ W E I Y W A P ค่ะ ชื่อเดียวกันนะคะ ข้างในมีเป็น คิว อาร์ code มีเป็นข้อมูลติดต่อเออทุกอย่างหมดเลยค่ะในนั้น
มีชี้ทางด้อมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะด้อม W E I เลย ยังไม่มีชื่อด้อมเลย ใช่แต่ว่าแฟนค่ะเออในในด้อมอาจจะมีน้อย แต่ว่ามีคุณภาพทุกคนค่ะ ทุกคนคือแบบ ให้กำลังใจกันมาตลอดเลย แต่ว่าถ้ามีเยอะๆมันก็ดีค่ะ
แล้วเราได้ไลฟ์สดแบบคุยคุยกับแฟนๆบ้างไหม
ใช่หนูไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดทุกวันค่ะ แต่ว่าก็มีแบบดึกๆแบบอาจจะไม่ได้ไลฟ์นอนเหมือนเพื่อนหนูแบบพอดึกเลยก็คือหลับเลย ใช่ แต่ว่าไลฟ์ตอนกินข้าวตอนเช้าอยู่
แล้วเป็นไงบ้างที่เขาอ่าเปิด TikTok แล้วก็ค้าขาย
อะไรนะคะอ๋อ
อ่า
ยอดใช่ไหมคะ เรื่องยอด เออหนูเรื่องได้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าได้ไม่เยอะ ได้แบบวันละยอดสองยอดอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถึงแบบสองสามสิบยี่สิบเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยหนูพยายามอยู่ค่ะ
พยายามอยู่
ก็มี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 อยู่ แต่ก็น้อยก็อยากจะให้ เออใครที่ อ๋อมีสแกนด้อมได้ ไม่เห็นเมื่อกี้ก็พยายามทำอะไร อันนี้ด้อมนะคะ ใครนะคะที่อยากจะอุดหนุนอยากจะ
ขอดูหน่อย
support เหวยนะคะ เข้าด้อมกันมาเดี๋ยวถ้าเหวยไลฟ์
มันมืดมันมืด มืดมืดและมืด
อ๋อมืดแล้วมืดแล้วนี่ค่ะ
โอเคครับนี่นะ
ใช่
โอเคครับ
แคปไว้นะ หนูก็อยากจะมี
ครับ อ่าขอคะแนนเลยลูก
อุ้ย
ขอคะแนนแล้วก็
ใช่ หนูก็อยากจะมีเออแฟนๆมาให้กำลังใจนะคะ เข้าด้อมมาช่วยอุดหนุนกันด้วยช่วย support หนูนะคะ
เชิญชวนโหวตเลย
อ๋อโอเค ใช่ มีรอบโหวตรอบชุดประจำชาติ แล้วก็มีเอ่อมี prelim มี final อีกนะคะ ก็อยากให้ติดตาม แล้วก็คอยให้กำลังใจเหวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะค
ค
เอ็ม
ะ
รับหมายเลขลูก
จีทีเท่าไหร่
หมายเลขอ๋อ เอ็ม จี ที หกสิบเอ็ด ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเชียร์น้องๆด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ